พี่กับ
ในที่สุดค่ะดีเดย์แล้ว
ครับผมก็สำหรับในวันนี้นะครับก็เป็นวันดีนะครับผมในการจัดคอนเสิร์ตของผมนั่นเองชื่อคอนเสิร์ตว่า Spectrum of Me นั่นเองครับผมนี่ตามด้านหลังนะครับ
อืม
ตื่นเต้นไหม
ที่มาชื่อคอนเสิร์ตมันยังไงคะทำไมถึงต้องเป็น Spectrum of Me ครับลูก
ครับผมก็ด้วยความที่คำว่า Spectrum เนี่ยเหมือนกับเป็นการเล่นเฉดเล่นแสงครับผมเป็นการเล่นแสงจากวัตถุอย่างใดอย่างหนึ่งครับผมก็เปรียบเสมือนกับว่าตัวผมเนี่ยเป็นวัตถุชิ้นหนึ่งครับผมที่มีแสงจากหลายๆทิศเนี่ยส่องเข้ามาตกกระทบที่ตัวผมแล้วก็สะท้อนออกไปให้เป็นตัวผมเนี่ยในหลายๆรูปแบบนั่นเองครับ
อืม
ตื่นเต้นไหมคะสำหรับวันนี้
เออ
สุดๆไปเลยครับผมตะกี้ตอนไป sound check ก็คือเสียงสั่นมากเลยครับ
เออ
ดูจาก list เพลงนี่เหมือนแบบมีแบบหลากหลายแนวเลยนะแบบ
ใช่
เออ
ฮิปฮอปแบบเป็นอะไรอย่างเงี้ย dance
ครับผม ใช่ครับในงานเนี่ยก็จะมีหลายธีมครับผมก็จะมีเป็นธีมหวานๆ
อืม
colorful ก็มีเป็นธีมแบบสปอร์ตก็มีครับผมเป็นแนวแบบฮิปฮอปก็มีเป็นแบบ cool ๆเท่ๆก็มีครับผม
แขกรับเชิญแน่น
อืม
แน่นมากครับผม
เห็นว่า100ชีวิตเลยเหรอะค่ะ
เอาไม่ถึงครับ
แดนเซอร์
รวมทีมงานรวมแดนเซอร์
รวมแดนเซอร์
อ๋อถ้ารวมก็ถึงครับผมแต่ว่า
ด้วย
guest ที่แบบได้รับเชิญขึ้นไปบนเวทีกับเราเนี่ยก็จะมีเป็น น้องกายครับน้องกาย KCY ครับผมแล้วก็มีพี่โต้ง
อ่าการจีจี
2P ครับ
อืม
พี่กอล์ฟ Fucking Hero แล้วก็น้องสไปร์
อืม อืม
ครับผมแล้วก็มีพี่เจนนี่เทียนโพสุวรรณแล้วก็มีพี่จาอาสยามครับ
อ่า เออแขกรับเชิญนี่คือกลับเลือกเองเลยหรือยังไงครับ
ก็เลือกเองด้วยครับผมใช่
ทำไมถึงต้องเป็นแบบกลุ่มหมู่มวล
แก๊งนี้
เหล่านี้
คือทั้งหมดเนี้ยเป็นบุคคลที่ผมเนี่ยเคยผ่านการร่วมงานมาด้วยทั้งหมดแล้วครับผมแล้วเรารู้สึกว่าวิธีการทำงานหรือว่าเคมีในการทำงานอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันรู้สึกว่าเข้ากันรู้สึกว่าถ้าเกิด
อ่า อืม
มีบุคคลเหล่านี้บนเวทีอ่ะน่าจะสามารถมอบความบันเทิงมอบความสนุกให้แก่พี่ๆแฟนคลับได้อย่างมากที่สุด
อืม
ก่อนหน้านี้เหมือนกับเคยบอกว่าอยากให้คนหนึ่งมาร่วมคนนั้นได้มาไหมคะ
อืม อ่า
มาครับ
คนนั้นคือ
อ่าคือใครครับ
คือน้องกายครับผมน้องกาย
อ๋อ
K6Y นั่นเองครับ
ทำไมคะไปประทับใจอะไรน้อง
เออ
คือเราเป็นแฟนเพลงของน้องเขาครับผมเราชอบฟังเพลงแนวแบบ
เขา
ก็ไม่เชิงอินดี้หรอกครับมันก็จะเป็นแนวแบบเฉพาะกลุ่มนิดนึง
อืม นิดหน่อย
นั่นแหละครับเราก็ชื่นชอบผลงานของน้องเขาแล้วก็มีโอกาสได้เอาผลงานของน้องเขาเนี่ยไปร้องตามงานต่างๆครับผมจนมาวันนี้ก็จัดเป็นคอนเสิร์ตก็เลยอยากจะชวนน้องเขาเนี่ยขึ้นมาร่วม
เออ อ่า
แจมบนเวทีด้วยครับ
เออคือน้องเขาเก็บลิขสิทธิ์ค่าเพลงที่เอางานเอาเพลงเขาไปร้อง
<laughs> ไม่ครับผมไม่ครับน้องน่ารักน้อง
ก็เลยต้อง request ว่าคนนี้ต้องขึ้น
ใช่คนนี้ต้องขึ้นครับผม
ดิวยากไหมคะดิวยากไหมคะ
ไม่ยากเลยครับน้องกายนี่คือแบบแค่ทักดิวผ่าน IG ด้วยครับผม
เอา
เหรอ
ทัก
ดิวเองเลยเหรอ
ใช่ครับผมพิมพ์ถามมาผ่าน
โอ้
IG ว่าแบบยังไงได้ไหมอะไรอย่างงี้ครับผม
เออ คอนเสิร์ตนี้กับทำอะไรบ้างในการแบบกว่าจะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเราประสานงานติดต่อเองหรืออะไรยังไงบ้าง
โอ้ ประสานงานก็เอาจริงๆก็มีกายนี่แหละครับผมที่แบบ
เออเออ
เออ
เราเป็นคนแบบประสานเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะ
คุยเอง
เออ
ว่าเราชื่นชอบผลงานเขาจริงๆเราอยากให้เขามาจริง
อยากให้เขามาจริง
แล้วเขาตอบรับทันทีเลยไหมตอน
ๆทันทีเลยครับ
อืม
คือแบบได้เลยครับพี่ชาย
เออ
คือมาเลยใช่ครับ
เอ้ย
นี่
น่ารักมากกายน่ารักมาก
อ่ะกับพี่เจนด้วย
ค่ะ
ครับผม
ไงคะปกติเขาไม่ค่อยขึ้นคอนเสิร์ตนะคนเนี้ย
ใช่ครับอันนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันที่แบบพี่เจนแบบยอมมาเป็น guest ให้เราด้วย เพราะว่า
อืม
คือพี่เจนเนี่ยเขาจะเป็นสายแบบ สายการแสดงซะส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยได้เห็นพี่เจนเนี่ยมีโอกาสได้ขึ้นคอนเสิร์ตสักเท่าไหร่เราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่แบบเราเป็นส่วนน้อยในนั้นที่แบบได้มีโอกาสเชิญพี่เจนขึ้นมาบนเวทีดีใจมากๆเลยครับ
อืม อืม อ่า อย่างบนเวทีเองนี่นอกจากร้องเล่นเต้นแล้วมันจะมีอะไรอีกไหมฮะพี่กัฟ
ลองเล่นเต้น ลองเล่นเต้นก็หมดแล้ว
ไม่เหลืออะไรแล้วเหรอ
มีไหม
ลำเหรอครับลองเล่นเต้นลำ
มี moment กับแฟนคลับ
เออ
อ๋อ
งาน
มีโชว์หรือเราจะมีโบ๊ะบะอะไรไหม
ใช่ก็จะมีเพลงเนี่ยแหละครับผมที่จะมอบให้พี่ๆแฟนคลับทุกๆคน
อ๋อมีเพลงพิเศษที่แต่งขึ้นมาเพื่อ
อืม
ใช่ครับผมก็เป็นเพลงพิเศษที่เราเนี่ยจัดทำมาก็เป็นเพลงที่จะเล่าเกี่ยวกับชีวิตของเราเนี่ยแหละครับผมกับพี่ๆ
งานนี้
อืม
แฟนคลับที่ผ่านมาว่าแบบผ่านอะไรมาบ้างอะไรบ้างนะครับผมนั่นก็คือเพลงคณานั่นเองครับ
อืม
ซึ่งมาจากชื่อของ
ขนาด
ถูกต้องครับผมก็เอามาเล่นคำกับชื่อของผมนี่แหละครับผมคำว่าคณาเนี่ยมันแปลว่ามากหรือว่ามากมากมายหรือว่าเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เล่นคำว่าคณาเนี่ยก็สามารถแปลไปได้หลายอย่างว่าแบบ
อืม อืม อ่า อ่า
มีเจอปัญหามาเยอะเจอปัญหาหลากหลายคณามีความสุขมากมายหลายคณาอะไรก็สามารถตีไปได้หลายอย่าง
อ่า อ่า
แต่งเองเลยไหมคะ
ก็มีท่อนที่เขียนเองด้วยครับ
อ๋อแสดงว่ามีส่วนร่วมกับเพลงนี้เยอะพอสมควร
ใช่ครับ ถือว่าเยอะที่สุดแล้วครับเพลงนี้
ก็คือบน stage วันนี้จะเป็นการร้องครั้งแรกของพี่กัฟ
ครั้งแรกเลยครับผมเป็นครั้งแรกที่ได้เอามาร้องให้พี่ๆแฟนคลับทุกคนฟัง
เพลงเดียว
อืม
เพลงเดียวใช่ไหม
เพลงเดียวเอ้ยเพลงเอาที่ทำใหม่ใช่
ที่ทำใหม่
อ่ะที่ทำ
ไหมที่ทำใหม่เพลงเดียวครับผม
โอ้ยคือคอนเสิร์ตเพลงเดียวก็ว้าวอยู่นะลูกแปลกใหม่
ขึ้นไปร้องเพลงเดียวไงครับ
เออไอ้อย่างวันนี้กิจกรรมที่แบบว่าเราจะแบบอาจจะใกล้ชิดแฟนคลับจะเพราะมันมีความแบบบอกว่า exclusive อย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับ
จะมีอะไรบ้างก็คือมีการลงไปหาแฟนคลับไหมหรือยังไงบ้าง
มีแน่นอนครับผมก็จะมีลงไปพบปะแล้วก็เชิญพี่แฟนคลับที่เป็น
อืม
Lucky Fan เนี่ยขึ้นมาร่วมกิจกรรมบนเวทีกับเราด้วย
อ่า อ่า
เรียกได้ว่า exclusive มาก
ข้างหน้าคอนแฟนๆก็จัดซุ้มเรียงรายมาอีกแล้วเงิน
ซุ้มเรา
ๆใช่ครับผม
ทองทั้งหลาย
เยอะมากครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่แฟนคลับทุกๆคนมากๆเลยนะครับผมที่ให้การสนับสนุนผมมาตลอดนะครับแล้วก็ขอบคุณที่สละเวลากันมาในวันนี้ด้วยนะครับ
อืม อืม
เห็นตอนแรกกัฟบอกว่าเบรกว่าปีนี้ขอเบาๆก็ได้แต่ก็เคยไม่ได้เบา
นั่นสิครับเหมือนจะห้ามไม่ได้ครับผม
เออเออเป็นไงคะแบบความรักความ
<laughs>
ได้
ห่วงใย
อืม
ครับ
ที่เขามีให้เราตอบแทนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ประทับใจแล้วก็เนี่ยแหละครับเอาเป็นว่าคอนเสิร์ตนี้ก็เป็นการตอบแทนพี่ๆแฟนคลับทุกคนแล้วกันครับผมเป็นการส่งมอบความสุขท้ายปีให้พี่ๆแฟนคลับทุกคนแล้วกันนะครับ
อ่า
อยากบอกอะไรแฟนๆที่เขาแบบ support เรามาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้บ้างไหม
ได้ครับผมก็ขอขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณอะไรหลายๆอย่างที่แบบพี่ๆทุกคนคอยทำให้แล้วก็คอยสนับสนุนกันนะครับผมแล้วก็อยากให้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีของขวัญอะไรเล็กๆน้อยๆนั่นแหละครับผมมอบให้เรื่อยๆนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่า
จะมีน้ำตาไหมคะวันนี้บนเวที
ซีนดราม่า
จะต้องฮึบไหวไหม
ไม่
อุ้ยทำไม support กันขนาดนั้น
ไม่รู้ครับไม่น่าไม่แน่ครับไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
เอาไปนะ อ่า
เออ ก็ต้องมีอะเนาะเพราะมันเป็น moment ทั้งหมดทั้งมวลที่เรา
ร้องให้พี่
ใช่มันก็เป็นความประทับใจแหละครับผม
อยากจัดให้แฟนคลับ ข้างหลังเขาบอกพี่ว่าให้ทำให้กับร้องไห้ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยเหรอครับ
เดี๋ยวสงสาร
ตรงนี้
อ่ะไหนๆก็
ช่างแต่งหน้า
ส่งความสุขแล้ว
ครับ
อยากจะอวยพรอะไรแฟนๆหรือยังไงบ้างไหมคะลูก
ได้ครับผมก็
เพลงอะไรนะ
ถือเนื่องในโอกาสวันคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ไปเลยนะครับผมก็ขอให้ทุกๆคนนะครับผมมีความสุขมากๆนะครับผมอะไรแย่ๆในปีนี้เนี่ยก็ไม่ต้องเอาติดตัวไปปีหน้านะครับขอให้มีความสุขมากๆในปีหน้าแล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับผมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคนนะครับผม Happy New Year แล้วก็ Merry Christmas นะครับ
อ่าขอบคุณค่ะ insert พี่กราฟ
ครับ
มันต้อง Merry Christmas and Happy New Year
เออ